สวัสดีทุกคนที่ผ่าน
เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของผมหรือว่าอาจารย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมโคตรอายเลย ช่างมันเถอะครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่องหนองในนะครับ สมาชิกในกลุ่มก็มีดังนี้ครับ ผมเด็กชายอัศชัยบุญพึ่งพันธ์ เลขที่ 11 นะครับ เลขที่ใหม่ แล้วก็เด็กชายพีรพัฒน์แสงประกายเลขที่ 6 นะครับ เด็กชายรัชตาพลจำนงลาภเลขที่ 7 นะครับ แล้วก็มีเด็กหญิงปริยาสมพงษ์เลขที่ 23 นะครับ เด็กหญิงปุณนิสาเหล็กกล้าเลขที่ 24 เด็กหญิงสุพิศราจันโม่เลขที่ 39 เด็กชายวรยุทธ์ภักดีราชเลขที่ 8 ครับ ก็ไปรับชมวิดีโอได้เลยนะครับไปนะครับ หนองในแท้โรคหนองในแท้มักจะแสดงอาการภายใน 2-3 สัปดาห์ หลังจากได้รับเชื้อหรือบางรายอาจจะไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้นจนกว่าจะครบเดือนนะครับ โดยกว่าครึ่งของหญิงที่ป่วยเป็นโรคนี้นะครับ1 ใน 10 ของผู้ป่วยเพศชายที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการแสดงชัดเจนทำให้ผู้ป่วยอาจไม่รู้ตัวไม่ได้การรักษานะฮะ การติดเชื้อโรคหนองในแท้นี้ อวัยวะเพศในเพศหญิงและชาย มีอาการแตกต่างกันนะครับ โดยการที่ปรากฏในเพศหญิงมีได้ดังนี้นะครับ มีตกขาวผิดปกติ ขับออกมาช่องคลอด ขับออกมาจากช่องคลอดลักษณะเป็นน้ำหรือเส้นบางๆสีออกเขียวๆนะครับ หรือเหลืองหรือตกขาวมีปริมาณมากนะฮะ มีปัสสาวะแล้วรู้สึกแสบที่อวัยวะเพศของตัวเองนะครับ เจ็บหรือฟกช้ำบริเวณท้องน้อย แต่พบได้ไม่ค่อยบ่อยมากครับ เจ็บหรือแสบขณะปัสสาวะอันนี้พบบ่อยครับ เกิด ขออภัยครับ เกิดการอักเสบของหนังหุ้ม ปลายอวัยวะเพศครับ เจ็บบวมหรือฟกช้ำที่ลูกอัณฑะข้างใดข้างหนึ่ง แต่ไม่พบบ่อย สาเหตุของหนองในแท้นะครับ โรคหนองในแท้เกิดจากแบคทีเรีย ที่ชื่อว่าไนซีเรียโกโนเรียนะครับ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่สามารถเติบโตและเพิ่มจำนวนในเยื่อ เมือกครับ เยื่อเมือกบุผิวของร่างกายได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยสามารถเติบโตในพื้นที่ที่มีความอุ่นและชื้นระบบสืบพันธุ์ ได้แก่ปากมดลูก ผมไม่พูดถึงนะครับ มดลูกท่อนำไข่และท่อปัสสาวะนะครับ รวมถึงบริเวณปากลำคอและทวารหนัก ซึ่ง เชื้อนี้จะแพร่จากคนไปสู่การผ่านมีร่วมเพศนะครับ ผมจะไม่พูดถึง ทั้งทางด้านหน้าและทางทวารหนัก รวมถึงการใช้ปากสำเร็จความใคร่
นะครับ ปัจจัยที่เพิ่ม
ความเสี่ยงต่อการติดเชื้อหนองในแท้ได้แก่นะครับ มีเด็กที่อายุยังน้อยนะครับ มีการเปลี่ยนคู่นอนใหม่ มีคู่นอนหลายคนแล้ว ใช้คู่นอนร่วมกับผู้อื่นนะครับ ไม่ดีเลย ไม่ใช้ถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์อันนี้แย่เลยครับ ติดยาเสพติดอันนี้ก็ยิ่งแย่เหมือนกันครับ
เคยตรวจว่าพบ
พบเป็นโรคหนองในมาก่อน ป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่น เช่นโรคซิฟิลิส ไม่ใช้ถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์ ติดยาเสพติด เคยตรวจพบว่าเป็นโรคหนองในมาก่อน ป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่น เช่นโรคซิฟิลิส การวินิจฉัยหนองในแท้ โรคหนองในแท้สามารถป้องกันด้วยการปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อนี้อีกครั้งหนึ่ง ใช้ถุงยางทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ คุณหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยโรคหนองในหรือคู่นอนที่มีความเสี่ยง ไม่ควรเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ เพราะจะยิ่งเสี่ยงต่อการได้รับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์กับผู้มีอาการผิดปกติ พูดคุยสอบถามคู่ตัวเองก่อนที่จะมีการร่วมเพศกันนะฮะ รับการตรวจโรคหนองในแท้เป็นประจำ หญิงมีเพศสัมพันธ์ที่มีอายุน้อยกว่า 25 ปี หรือหญิงมากกว่านี้ ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคหนองในนะครับ การรักษาหนองในนะครับ ง่ายๆครับ โรคหนองในนั้นสามารถรักษาให้หายดีได้ครับ โดยผู้ที่จำเป็นต้องการรับต้องการขออภัยอีกรอบนะครับ โรคหนองในสามารถรักษาหายดีได้โดยผู้ที่จำเป็นต้องรับการรักษา คือผู้ที่วินิจฉัยพบว่าติดเชื้อหนองในหรือมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อรวมถึงคู่นอนของตนเองด้วย ถึงแม้ในขณะนั้นจะไม่รู้ว่าผลการวินิจฉัยก็ตามนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงครับ การรักษาโรคหนองในแท้สามารถทำได้ด้วยการให้ยาปฏิชีวนะในช่วงสั้นๆ โดยฉีดยาปฏิชีวนะขออภัย ปฏิชีวนะ แล้วตามด้วยการให้ยาปฏิชีวนะแบบเม็ด หลังจากได้รับยาผู้ป่วยจะค่อยๆมีอาการดีขึ้นภายใน 2-3 วันนะครับ แต่การเจ็บบริเวณเชิงกราน
หรือลูกอัณฑะ
นั้นอาจจะต้องใช้เวลาถึง 2 สัปดาห์จึงจะหายดี ส่วนผู้ป่วยที่มีเลือดออกระหว่างรอบเดือนหรือประจำเดือนมามากผิดปกตินะฮะ ซึ่งเป็นอาการหนึ่งของโรคจะพบว่าอาการดีขึ้นเมื่อถึงรอบเดือนครั้งถัดไปนะฮะ หลังจากการรักษา 1-2 สัปดาห์ ผู้ป่วยควรไปตามการนัดหมายของหมอนะฮะ แม้ว่าการจะดีขึ้น หมายถึงอาการนะครับ ไม่ใช่การ ทั้งนี้ก็เพื่อที่แพทย์จะได้ตรวจดูอีกครั้ง ไม่ให้มีการติดเชื้อขึ้นอีกครั้ง หรือเกิดการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นนะฮะ แต่หากอาการหลังการรักษาไม่ดีขึ้น หรือสงสัยว่าตัวเองอาจติดเชื้อซ้ำ ให้ไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอีกครั้ง หรือวินิจฉัยเพิ่มเติมนะฮะ นอกจากนี้คู่นอนของผู้ป่วยที่วินิจฉัยพบโรคหนองในแท้ก็ควรเข้ารับการตรวจรักษาเช่นเดียวกัน เนื่องจากโรคนี้เป็นโรคติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์ จึงมีความเป็นไปได้ที่คู่นอนของผู้ป่วยจะเป็นผู้แพร่ เชื้อใส่ตัวของ คนที่ไปนอนกับเขานะครับ ส่วนการรักษาทารกที่ได้รับเชื้อหนองในแท้เมื่อแรกเกิด หรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากมารดาที่เป็นโรคหนองในแท้ แพทย์จะให้ยา หยอดตาเด็กนะฮะ ที่เพิ่งคลอดมา ออกมาเพื่อป้องกัน การติดเชื้อ แต่หากอาการติดเชื้อพัฒนาขึ้น แล้ว จึงรักษาด้วยปฏิชีวนะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก เพื่อช่วยป้องกันการสูญเสียการมองเห็น รวมถึงภาวะแทรกซ้อน อื่นๆ จากการที่ได้รับเชื้อหนองในนะฮะ ก็ผมขอจบการนำเสนอของผมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ครับ